ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย จากที่ดาวพฤหัสบดียกย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน กันในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ช่วงเวลานั้นดาวพฤหัสบดีก็เดินเร็วผิดปกติมาตลอด ภาษาโหรเราเรียกว่าเดินเสิร์ชตั้งแต่วันที่ หก พฤษภาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือประมาณ สาม เดือนครึ่ง จากการเดินเร็วต่อเนื่องทำให้ดาวพฤหัสเดินเลยไปที่ราศีมิถุน ไปจนถึงข้ามเขตไปจนถึงราศีกรกฎ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทั่วไปพฤหัสมีความเร็วเฉลี่ยปีละ หนึ่ง ราศี การที่ดาวพฤหัสเดินข้ามราศีก่อนเวลาอันควรแบบนี้จึงทำให้เกิดความวิปริตขึ้น โหราจารย์ท่านเรียกอาการแบบนี้ว่าการเดินวิปริตข้ามราศี คือไม่ใช่การยกย้ายราศีจริงๆ ทีมงานตาณฑวะจึงทำคลิปนี้เพื่ออธิบายถึงการเดินข้ามราศีของดาวพฤหัส และวกกลับไปยังราศีเดิม พร้อมคำพยากรณ์สำหรับทุกราศีในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเดินวิปริตข้ามไปราศีกรกฎ เป็นระยะเวลา สอง เดือน ยี่สิบสอง วัน มาดูกันนะครับ
ไฮไลท์คำพยากรณ์เรื่องดาวพฤหัสจรวิปริตเข้าราศีกรกฎช่วงวันที่ สอง ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษ ช่วงที่หนึ่งวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม เจ้าชะตาไม่อยากเข้าหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ จะได้ใช้ความรู้และหลักการในเรื่องที่อยู่อาศัย เจ้าชะตามีความมุ่งมั่นพยายามในเรื่องความรู้หรือการศึกษาช่วงที่สอง วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน ชาวลัคนาราศีเมษจะเกิดความสั่นคลอนในสิ่งที่ขนขวายพยายาม ญาติญาติหรือคนทางบ้านกลายเป็นคนไม่มีเหตุผล ไม่ยอมใช้หลักการที่ถูกต้อง ช่วงที่สาม วันที่ แปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม ให้ระวังญาติญาติคนทางบ้านจะใช้ปัญญาในทางลบ หรือใช้ความรู้ในทางที่ผิด เจ้าชะตาจะเกิดหมดศรัทธาในเรื่องที่เคยมุ่งมั่นเคยพยายาม ในช่วงที่หนึ่งถึงสองก็คือ สอง ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกายน ยังมีดาวก๊กวิญญาณคุ้มครอง ทั้งญาติญาติและบ้านช่องที่อยู่อาศัย ให้ได้แคล้วคลาดปลอดภัย และคอยให้พรเมื่อทำสิ่งดีๆ ก็จะได้สำเร็จสมตามความปรารถนาค่ะ
ในหน้านี้ทีมงานได้ทำกราฟิกแสดงการเดินของดาวพฤหัสมาให้แฟนๆรายการได้รับชมกันแบบง่ายๆ เริ่มจากทางซ้าย ดาวพฤหัสโคจรแบบเร็วๆ คือเดินเสิร์ชเข้ามาที่ราศีมิถุนในวันที่ สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมา ด้วยการเดินที่เร็วมาก คือเสิร์ชไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาหรือ สาม เดือนเศษๆ ทำให้ดาวพฤหัสเดินมาอยู่ใกล้ๆขอบราศีมิถุน เมื่อใกล้เข้าขอบราศีมิถุนต่อกับราศีกรกฎ ดาวพฤหัสก็กลับมาเดินปกติเป็นเวลา สอง เดือน คือเริ่มจาก ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม และข้ามอาณาเขต ราศีกรกฎในวันที่ สอง ตุลาคม และยังเดินปกติไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม จึงเริ่มชะลอหรือเดินช้าลง ดาวพฤหัสจะเดินช้า ช้าลงจนถึงหยุดนิ่ง หรือเดินมนเป็นเวลา สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกายน จากนั้นดาวพฤหัสก็เริ่มถอยองศาหรือเดินย้อนกลับ จุดที่ดาวพฤหัสอยู่ในราศีกรกฎที่ สอง องศา ห้าสิบเอ็ด ลิบดา หรือวันที่ แปด พฤศจิกายน ดาวพฤหัสก็จะเริ่มพัก คือถอยกลับไปยังราศีมิถุน จนข้ามอาณาเขตกลับเข้าสู่ราศีมิถุน ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นับรวมเป็นเวลาที่ดาวพฤหัสวิปริตข้ามมาที่ราศีกรกฎ สอง เดือน ยี่สิบสอง วัน คือช่วงวันที่ สอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้เราจะมาโฟกัสการโคจรของดาวพฤหัสบดี เฉพาะช่วงที่ข้ามเลยเข้ามาในราศีกรกฎ พฤหัสได้ทำเนียบดี คือเป็นมหาอุด มีพลังสูงสุด สรุปได้ดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง พฤหัสเดินปกติ คือวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ ยี่สิบสอง วัน ช่วงที่สอง พฤหัสเดินมน คือช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่ากับ สิบห้า วัน และช่วงที่สาม คือช่วงที่พฤหัสเดินพัก ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นระยะเวลา สี่สิบหก วัน ช่วงที่หนึ่ง ระยะเวลา ยี่สิบสี่ วัน ดาวพฤหัสเดินปกติวันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม จะส่งผลถึงราศีที่ดาวพฤหัสโยกถึง หก ราศี คือร่วมราศี ราศีกรกฎ ราศีที่เล็งคือราศีมังกร ราศีโยกหน้าคือราศีพฤษภ โยกหลังคือราศีกัน ตรีโกณหน้าราศีมีน และตรีโกณหลังคือราศีพิจิก ร่วมราศีส่งผลแรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราศีที่เล็งส่งผล เจ็ดสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโยคและตรีโกณส่งผล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงที่สองเป็นเวลา สิบห้า วัน พฤหัสเดินช้าลงไปจนถึงหยุดนิ่ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาถึง เจ็ด พฤศจิกา จะส่งผลให้เกิดความสั่นคลอน ไม่เชื่อมั่นในหลักวิชาการ หรือหลักธรรมอันถูกต้อง มีการยกหลักการมาใช้อย่างสับสน จะเกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลในวงการศึกษาหรือวงการศาสนา ทำให้ผู้คนเสื่อมศรัทธา ดินจะเริ่มไม่รับน้ำ เกิดน้ำขัง และซึมและไม่ซึมซับเข้าสู่ดิน ช่วงที่สามเป็นช่วงที่ยาวที่สุด ประมาณเดือนครึ่ง ดาวพฤหัสเริ่มเดินถอยองศากลับไปยังราศีมิถุน ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกาถึง ยี่สิบสาม ธันวา เป็นช่วงที่วิปริตอย่างแท้จริง ส่งผลให้ดินชุ่มน้ำ พื้นดินไม่ซึมซับน้ำ จะเกิดน้ำท่วมได้ง่ายๆ พฤหัสพักและมีดาวมฤตยูโยกหลัง จะมีการใช้หลักการที่อาเพศ หมายถึงการนำความรู้มาใช้ในทางลบ ทำให้เกิดเพศภัย ผิดไปจากหลักการและคุณธรรมที่ถูกต้อง เกิดเหตุการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการศึกษาหรือศาสนา ทำให้ผู้คนเกิดวิกฤตศรัทธา ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์เฉพาะราศีไปดูกันเลยนะครับ
ช่วงที่หนึ่งระยะเวลา ยี่สิบสอง วัน ดาวพฤหัสเดินปกติ คือวันที่ สองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษ ดาวพฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดอยู่ที่ภพพันธุ จึงส่งผลดีเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือสิ่งที่ขนขวายพยายาม ทำนายได้ว่าท่านที่มีลัคนาราศีเมษจะไม่อยากเข้าหาผู้ใหญ่ เพราะผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ จะได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านช่องหรือมีญาติญาติคนทางบ้านเป็นคนที่มีความรู้สูงส่ง จะได้ใช้หลักการวิชาความรู้สูงยิ่งกับสิ่งที่เจ้าชะตาขนขวายพยายาม นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังส่งผลดีถึงอีกห้าราศีก็คือราศีกันเป็นภพอริ ภพอริจะทำให้ผู้ใหญ่ที่มีความรู้มาคอยติมาคอยเพ่งเล็งเรา ราศีพิจิกเป็นภพมรณะทำให้ห่างไกลเจ้านายหรือผู้ใหญ่ หรือมีคนมาคอยให้ความรู้ในเรื่องสุขภาพราศีมังกรเป็นภพกัมมะ ส่งผลให้มีคนมาช่วยเหลือในเรื่องการงาน ราศีมีนเป็นภพวินาศะ ส่งผลให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ไม่ค่อยให้ความช่วยเหลือ แต่เจ้าชะตาจะไปได้ความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในแดนไกล ราศีพฤษภเป็นภพกระดุมพระ จะส่งผลให้มีผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือเรื่องเงินทอง นอกจากนี้มีดาวเกตและมฤตยูโยกหลังดาวพฤหัส ทำให้ได้ครบเป็นก๊กวิญญาณ ส่งผลเป็นการปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย กระทำสิ่งดีๆเมื่อใดก็จะได้สำเร็จสมตามความปรารถนา เรามาดูสำหรับคนที่มีลัคนาราศีเมษดาวก๊กวิญญาณส่งผลดีอยู่ในภพพันธุและกระดุมพระทำให้ญาติญาติและคนทางบ้านประสบเรื่องดีๆ ทำสิ่งดีเมื่อใด ได้บุญกุศลแล้วก็จะประสบความสำเร็จ อีกทั้งเรื่องเงินทองทรัพย์สินก็จะได้แคล้วคลาดปลอดจากภัยอันตรายต่างๆ ต่อมาเป็นช่วงที่สองระยะเวลาประมาณ สิบห้า วัน ดาวพฤหัสเดินมนในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษ พฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดแต่เดินมนอยู่ในภพพันธุ ส่งผลเสียเรื่องญาติญาติและคนทางบ้าน และสิ่งที่เจ้าชะตาขนขวายพยายามทำให้เกิดความสั่นคลอนในสิ่งที่มุ่งมั่นพยายามมาตลอด ญาติญาติและคนทางบ้านของเรามักจะไปอ้างหลักการอย่างสับสน เกิดเรื่องไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับบ้านช่องที่อยู่อาศัย ทำให้เจ้าชะตาเกิดเสื่อมศรัทธาในหลักการที่พยายามศึกษาเรียนรู้ ในช่วงที่สองที่ดาวพฤหัสเดินมนนี้ยังมีเกตและมฤตยูโยกหลัง ทำให้กลุ่มดาวก๊กวิญญาณยังคงส่งผลดีอยู่สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษจะได้รับผลดีจากดาวก๊กวิญญาณที่ภพพันธุและกดุมภะ ผลดีนี้ได้กล่าวแล้วในหน้าที่ สิบเอ็ด นะคะ ต่อมาเป็นช่วงที่สามนะคะ ยาวหน่อยพฤหัสเดินพักวันที่ แปด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม นับเป็นเวลาประมาณเดือนครึ่ง สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีเมษ พฤหัสได้ทำเนียบมหาอุดเดินพักอยู่ที่ภพพันธุ จึงส่งผลเสียเกี่ยวกับญาติญาติบ้านช่องที่อยู่อาศัยหรือสิ่งที่เจ้าชะตาขนขวายพยายาม ทำให้ญาติญาติมักจะทำเรื่องผิดๆ ทำไม่ถูกทำนองคลองธรรม คนทางบ้านของเราจะนำหลักการมาใช้ในทางลบ ทำให้เกิดภัยอาเพศต่างๆ จะเกิดเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบมาพากลกับเรื่องบ้านช่องที่อยู่อาศัย และเจ้าชะตาจะไม่เชื่อถือเกิดวิกฤตศรัทธาในสิ่งที่เคยขนขวายพยายาม ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนดาวเกตยกไปราศีเมษ ทำให้การโยกถึงกันของดาวก๊กวิญญาณเนี่ยสลายตัวไป ในช่วงที่สามนี้จึงควรใช้ชีวิตให้มีสติอย่างมากๆ เพราะพฤหัสเองก็วิปริตเดินพัก และยังมีมฤตยูมาโยกหลังคอยทำลายอีกด้วย เว้นเสียแต่ว่าดวงเดิมของเรามีราหูหรือเกตรอรับอยู่ที่สี่ราศีคือกรกฎ มังกร กัน พฤษภ พอมาถึงพฤหัสมฤตยูจรก็จะครบก๊กวิญญาณจึงจะไม่ส่งผลเสียหายนั่นเองค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารายการของเราจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพรให้แฟนๆรายการ สมปรารถนา และปกป้องคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีแต่ความสุขทุกท่าน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ